กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อหยึงอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดที่ผ่านมาครับ3737เข้าจังๆครับ FC ผีผู้เฒ่ามาเขียนเลขใส่ฝ่ามือครับขายหน้าซื้อโลดว่าซั่นครับนี่ สิเอาเขาไปขายอีกมื้อนี้ครับ FC เพิ่นนะ จักบ่ได้ซื้อลอตเตอรี่เพิ่นว่าครับ แต่บ่าวแอมเราทงมาก่อนเพิ่นก็เลยไปนั่งท่าอยู่พุ่นครับ ได้ยินข่าวว่ามี ผีผู้เฒ่าหัวงอกครับ ยื่นลอตเตอรี่ให้ครับ FC เนาะ3แผ่นครับแต่แนมเห็นเลข3ตัวแดงจึงคืงว่าซั่นครับมาถามคุณพ่อหัวหน้าผีกันเลยครับว่าสิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับพ่อหญิงครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสัดีครับ
บโอ้ย
สวัสดีค่ะพ่อหญิงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ยังรอคือเก่าล่ะครับ FC เนาะคุณ เสือลายตัวนี้
เสียไล่
โอ้หลายเนาะเสือลายพ่อหญิงครับ
<laughs> เสียไล่หลายเนี่ย
โอ้ยครับครับนี่ล่ะคน รอคนเท่อันนี้ลายแขนสั้นตัวมื้อนี้ครับ
ไล่แขนสัตว์
สีแดงงามเนาะครับเนาะคุณนะ ผมขยายให้ FC เบิ่งคักๆก่อน ถูกคือจึงกึงแต่ละคุณพ่อพ่ออ ครับ73เนาะครับ3773บ่ครับพ่อหยัง
แม่นแม่นกลับหน้ากลับหลัง
โอ้ยกลับหน้ากลับหลังกันครับนี่ๆๆเอาถือให้ FC เบิ่งนะครับนี่แหละตัดเอาอยู่ในนี้ล่ะครับ FC ผีผู้เฒ่าเพิ่นมาหาเนาะครับเนาะ
บ่เห็นเอามาให้เบิ่งนำนะคะ
แต่ขอ จังๆครับงวดนี้ขอจังๆด้วยครับพ่อหยัง
งวดก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับ แนวใดครับพ่อหยังคือเฮียนแต่มันเป็นแนวใดเว้าสู่รายละเอียด ให้ FC เพิ่นฟังหน่อยครับคุณพ่อ
ผีผู้เฒ่า ลงมาอีกแล้วมา
ผีผู้เฒ่ามาอีกบ่ครับนี่
แม่น
ผีผู้เฒ่ามาแต่ไสอีกครับ
มาแต่ทั้งพุ่นล่ะทั้งผู้ทั้งเขา
โอ้ครับผม แม่นผีผู้เก่าหรือผีผู้ใหม่บัดนี้
คล้ายๆผู้เก่านะ
โอ้ผู้บอกเลขถึงบ่ครับ
แม่นผู้บอกเลขถึงงวดวันที่ผ่านมา
ครับ
เพิ่นมาเพิ่นก็มายื่นลอตเตอรี่ให้
มายื่นลอตเตอรี่ให้เลย
ยื่นให้3 ใบ
โอ้ครับครับ ยื่นลอตเตอรี่ให้3ใบ
แม่น
ครับ เพิ่นมาว่าแนวใดครับพอหยังก่อนเพิ่นมายื่นลอตเตอรี่ให้นะครับ
เพิ่นว่า งวดวันนึงก็ให้ถือเพิ่นว่ามึงงวดมางวดนี้สิให้อีกเพิ่นว่า
ถือจังไหนล่ะมันกลับกันได้ครับพ่อหยัง
กลับกันเพิ่นก็กลับไปกลับมาล่ะ
โอ้ยขอตรงๆซะครับ FC นี่
งวดที่ผ่านมา7337
เออ
มันก็ได้อยู่เข้าอยู่
คันถามแม่นตัดเนาะครับเนาะ
แม่น
เอ้าบ่เป็นหยังครับบ่ว่ากันครับเพิ่นก็สิตัดเอาคือว่าล่ะครับ
เพิ่นมาแต่พูนเพิ่นก็มายื่นลอตเตอรี่ให้เพิ่นว่า
มาแต่ไสก็ครับ
มาอีก มาแต่ทั้งผู้ทั้งเขา
ครับ
ให้มาหาอีกได้งวดนี้เพิ่นว่า ให้มันสิให้จ้าๆเลยบ่นี่เพิ่นว่า
เฮ้ยจ๊ะๆเลย
แม่นมายื่นลอตเตอรี่ให้
ครับ
3 ใบ
3ใบ
แม่น
โอ้ครับเดี๋ยวอันเขาอยู่ในเรานั่นจะเอาไปขายที่บ่ครับ
ขายซื้อลอตเตอรี่
โอ้ขายซื้อลอตเตอรี่ป๊าดถูกคือคักแท้สวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับคุณ
แม่น
FC เพิ่นมา ฟังเลขนำกันครับคุณพ่อ
อืม
บ่ โอ้ถ้าเบิ่งนำก้นเอา อ้าวครับให้
ยังหมอเด้เป็นหมอ
โอ้เพิ่นเป็นหมอนำบ่ครับหมอธรรมเลยบ่ครับนี่
แม่นเพิ่นเป็นหมอถ้ำตัว
โอ้เป็นหมอธรรมนำ
ดักเอาผู้เดียวไว้ก่อน
ดักโอ้ดักเอาผู้เดียว โอ้เพิ่น
เจอน้ำก้น
โอ้สิเบิ่งนำก้น
ค่ะ
มีวิชาอาคมแน่ที่สันครับพ่อหยัง
แม่น
โอ้แม่นบ่ครับ
แม่น
อุ้ยนี่เดี๋ยวให้รถมอเตอร์ไซค์ไปก่อนครับ ฮู้แล้วบาดนี้ฮู้โตจริงแล้ว FC ถึงว่าอยู่หัวหน้าผีเขาเอิ้นเบิดบ้าน พาไปเอาเลขนี้นะครับคุณพ่อหยังครับ
แล้วได้อยู่แล้ว
โอ้ไปเอาได้อยู่
แม่น
สุดยอดเลยครับบาดนี้ มาถึงมองแล้วครับ
เอาคุณพ่อ เอาใหายยามมื้อแลงเนาะ
ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ FC อัน เสียงรถแทรกซ้อนเข้ามาครับ ผีผู้เฒ่ายื่นลอตเตอรี่ให้
แม่น
ตัวไหนครับ
อันนั้นเห็นเลขในลอตเตอรี่ 93
ครับ 93
แม่นแดงจึ่งคืงเลย
สีแดงเลย
สีแดงจึ่งคืง
ห่วย93มันก็อยู่ในชุดเก่านี่ตัวล่ะครับพ่อหยัง
มันก็มายื่นลอตเตอรี่ให้ก็เห็นอยู่ในหันแดงๆ 3ตัวโอน2ตัวแดงจึ่งคืง
โอ้ โอ้
93แดงจึ่งคืง
ปกติลอตเตอรี่มี6ตัวได้ครับ
6ตัวที่เราเห็นแต่ตัวท้ายมัน
เห็นแต่ตัวท้าย
แม่น93
93
แม่น
โอ้93นี่ มันก็18ล้านพุ่นแล้วเนาะครับเนาะ FC
แม่นแม่น
ครับ คันถ้าแม่น เป็นลอตเตอรี่อีหลีก็18ล้านเนาะครับพ่อหยังเนาะ
แม่น
ครับ อันเป็นหมอนี่อาจารย์นี่ไปเฮ็ดอิหยังล่ะเนี่ยครับพ่อหยัง
โอ้ยก็ดูแลนำหมู่บ้านนี่ล่ะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ล่ะ
โอ้ ดูแลนำหมู่บ้านอันนั้นนี่เนาะ
แม่น
อืม ครับไผเจ็บไผป่วยหรือว่าเข้าทรง
แม่นครับไปเบิ่งไปแยงเขานี่ล่ะ
ผีเข้าผีหยังน่ะไล่อยู่บ่ล่ะครับ
ไล่อยู่ลางเทื่อ
โอ้ยังเทื่อก็ไล่
แม่น
ถึงว่าอยู่ผีปอบนี่มันมาขึ้นเลียหน้าเลียขาเลียแข้งตลอด
อืม
มันอยากลองของพ่อหญิงบ่นี่
แม่น
เนาะครับ โอ้ครับมันมาอีกบ่ครับผีปอบมาอีกบ่ครับ
บ่มาว่ะ
มันย้านเนาะ
ย้าน
อ้ายเดี๋ยวพ่อหญิงเสกของใส่เลยเด้นี่ เนาะครับ FC
แต่ทางนี้บ่ย้านแล้ว
ผู้ อืม
แต่ผีมันนี่ย้านทางนี้
ผีย้านเลย
แม่น
แตกเลยวันซะ
แตกเลย
ครับผมอุ้ยสุดยอดสุดยอดครับอ้าวเดี๋ยวสิให้พ่อหญิงพาเอาเลขจักมือครับ FC เนาะ ตอนนี้ก็ได้เลขมาแล้วครับ3ตัวเหรอครับมีบ่ครับ
สามตัวบ่ทันได้
โอ้บ่ทันได้
แม่น
ครับครับอ้าวบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวสิมาตามคุณพ่อหัวหน้าผีอีกครับให้รวยต่องวดเด้อครับให้รวยต่องวดเนาะครับเนาะจังได๋อีกครับพ่อหญิงครับ
มันก็ บ่มีหยังมากมายแล้วมันก็ ฝันเท่านั้นเนาะ
ฝันเท่านี้
แม่นฝันต้องหมดได้เท่านั้น
ครับอ้าวเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ3 6 18เอา18ไว้นำนะครับจักหน่อยเพราะว่าลอตเตอรี่3ใบมันก็18ล้าน
แม่น
ครับ180เลยบ่ครับ เอา ลองเบิ่งครับปัญหามันเพิ่นมาให้แบบปริศนาเนาะครับพ่อหยังเนาะ
แม่น
ครับผม18ล้านก็เอา18หรือว่า180นำครับคันถ้าตรงๆก็คือ93เนาะครับพ่อหยังเนาะ
แม่น
ครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับขอบคุณครับคุณพ่อหยังครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพ่อยังขอบคุณค่ะ
โอ้มีวิชาอาคมบ่บอก FC เลยเนาะครับเนาะ FC ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของพ่อหยังครับเป็นเลขหางเดียวครับ FC เนาะมั่นใจครับผีผู้เฒ่ามาหาอีกแล้วครับเอาลอตเตอรี่ให้3แผ่นครับ FC แล้วก็บอก9393ครับ FC เนาะคันถามมันแปลเอากับลอตเตอรี่นี่ก็เป็น18ล่ะครับ3ใบก็18ล้านเนาะครับเนาะ3ใบก็3อยู่แล้วเอา318ก็ได้ครับ FC 318คันถามมักคันถาบ่มักก็บ่เป็นหยังครับเอาตรงๆครับอย่าลืมเลขเก้านี่หมุนขึ้นเป็นเลข6นำครับ63ก็ได้ครับหรือว่าตรงๆก็คือ93ครับ FC เนาะมื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวแอมเราทง15ไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใส่ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุ
ครับ